เหมือนจะมีตัวดันมานะ ตัวดันตามมาเลย อุ๊ย อุ๊ย สวยโดน ใส่ดีนะ ชัว ชัว ผมขอ เต็มปากนี่นะครับ คือเข้าเต็มๆนี้ไม่รอดนะครับช่อนไซส์นี้นะครับ ไม่เหลือนะครับนี่